กลายเป็นหนอนดักแด้ไปแล้วแมวเรา เยอะมากเลย เรามาทำความสะอาดหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้พันธุ์นี้นะ สำหรับกุ๊กไก่อร่อยที่สุดแล้วในอิตาลีนะคะ รสชาติมันจะหวานกว่าชนิดอื่น แต่ว่ากลิ่นจะไม่คล้ายหน่อไม้บ้านเรานะ กลิ่นจางกว่ามากนะคะ เสียงแมวกระโดดตุบตับตุบตับสองตัวนี่ สวัสดีค่ะทุกคนได้มาแล้วหน่อไม้สองกระมังยักษ์นะคะ หน่อไม้สดๆเลย เดี๋ยวส่วนหนึ่งนะคะ จะแยกไว้สำหรับทำอาหารมื้อนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปต้มถนอมอาหารนะคะทำแบบที่เคยทำทุกปีนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู เป็นการถนอมอาหารที่สะอาดมากๆ แล้วก็สามารถเก็บได้นานข้ามปีเป็น2ปีเลยก็ว่าได้นะไปเข้าครัวกันดีกว่า ดูชามสิ ใหญ่มากเลยนี่ไม่น้อยเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปปรุงอาหารนะคะ เราจะต้องเอามาต้มน้ำก่อนนะ ต้มน้ำทิ้งนะคะ 10 นาที เพราะว่าหน่อไม้ทุกชนิดที่มีรสขมรสเฝื่อนนะคะ จะต้องต้มน้ำทิ้ง เพราะว่ามันมีสารไซยาไนด์อยู่นะคะ จะต้องทำให้สุกก่อน เตรียมของจนหมดแล้วนะคะ หอมชื่นใจมากเลย หอมไหมลูกตอนเด็ดเนี่ย เวียนหัวไหมงงไงคะ วันนี้เราจะทำ3เมนูนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ต้มกะทิหน่อไม้ก่อน กะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไป ใส่หมูตามลงไปต้ม ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่เยอะเลย หอม ระหว่างรอทำต้มหน่อไม้เราก็จะมาตำน้ำพริกกะปินะคะ กระเทียมพริกขี้หนู ใส่กะปิ ทูน่ากระป๋องนะคะ
Sento odore di Flora.
หอมไหมล่ะ
Mm, vero?
<laughs> ใช่ ใส่ปลาร้าเยอะด้วย
Sento l'odore.
ใส่เยอะมากๆเลย
Sento l'odore.
แล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ แทนน้ำตาลปี๊บได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มะนาว หมูของเราเริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ คราวนี้ก็ใส่หน่อไม้ลงไป เติมหางกะทิ แล้วก็พริกลูกโดด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลอ้อยนะคะ แทนน้ำตาลปี๊บ อร่อยมาก อร่อยมากแบบว่าไม่ยอตัวเองเลยเนี่ย เค็มพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเลย ใบมะกรูด ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำไข่เจียวดอกแคฝรั่งกัน ซีอิ๊วขาว
Qui c'è qualcosa che attenti da male.
ใช่รู้แล้ว แต่ก็จะกิน คันปากเลยล่ะทุกคน คันปากแล้วนะคะ แต่ว่าก็กินน่ะ รู้สึกเหมือนอายุเพิ่มมากขึ้นมันจะเริ่มเป็นมากขึ้น โหย ดอกแคฝรั่งเราแบบแน่นมาก กลับยังไง กลับยังไง ดูบอบบางมากเลยอะ <laughs> โอ้ยจะรอดไม่รอด นี่ต้องพยุงช่วยกันช่วยกันเลยช่วยกัน อ้า โอ้โหเละเละเละเฮ้ยยังได้อยู่ยังคงสภาพอยู่ พริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวจะผัดปลาหมึกกับถั่วฝักยาวด้วย อยากจะผัดกะเพรานั่นแหละ แต่ว่าไม่มีทั้งกะเพราไม่มีทั้งโหระพาอะไรติดบ้านเลยนะ ก็ไม่ใส่นะคะ ถั่วลงไป ต้องใช้ไฟแรงๆนะคะ เนี่ยหม้อเนี้ยเหมาะสุดเลย หม้อสแตนเลส ถั่วเริ่มสลบ แล้วก็ใส่หมึกลงไป น้ำมันหอย น้ำปลา เสร็จหมดแล้วนะคะกับข้าวของเราพระเอกของเราในวันนี้ ต้มปลาร้าหน่อไม้ของโปรดของกุ๊กไก่ ไข่เจียวดอกแคฝรั่งน่ากินมากๆ กินคู่กับน้ำพริกกะปิ แล้วก็ปลาหมึกผัดถั่วสุดแซ่บนะคะ เผ็ดจี๊ดเลยอะ
Hiu, hiu, hiu. Questi due menù qui mi garbano tutti e due. Questo non è proprio il mio preferito, però è buono.
ชอบใช่ไหม
Questi due mi garbano tutti e due, sì. Intanto si
หิวเหมือนกัน
assaggia questo.
เผ็ดนะ ใช่ไหม
Buono.
อร่อย
Pizza.
เผ็ด ใส่พริกกี่เม็ดไม่รู้ไม่ได้นับอ่ะ
Andiamo amore.
หวาน
โอ้โห
โคตรเผ็ดน่ะแม่ไม่ได้นับเลยพริกกี่เม็ด
Mm.
คล้ายๆกะเพราอะแบบนี้ที่โคตร
ไม่มีเรามันยังไม่ขึ้น มันยังไม่โต
Oh, buono.
ใช่ อร่อย perfect มากเลย
Mm.
หวานต้องชิมไอ้นี่ด้วยนะ ต้มปลาร้าหน่อไม้อ่ะ
ไม่
Buono.
ตามใจแก
Per la carne si scioglie in bocca.
ไม่นะ บอกคนเชียวคน น้ำพริก
Ma no, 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 neanche se mi pagano.
ไม่ดื้อจังนะ ใส่ปลาร้าเพียบเลยนะ กินแล้วรู้เลยอะคันปาก แค่คันทั้งมันเถอะกินแล้วไม่ตาย
ไหน
กับน้ำพริกกะปิมาก
เอาใส่เป็นไข่เจียว
ใช่
แม่ยังไม่กินอีกเหรอ
ยัง เพิ่งเอามาวาง
อืมเปิดเจิมเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะเจิมเลยค่ะลูก
ขอชิมแบบ
แล้วก็ต้องตักน้ำพริกหยอดด้วยนะ เพราะว่าน้ำพริกครั้งนี้แม่ตำแม่ว่ารสชาติของแม่อร่อยเลย เนี่ยรสของแม่เป็นแบบเนี้ย อธิบายรสชาติคุณผู้ชมฟังแล้ว
รสชาติดอกไม้มันจะออกไม่มากแต่ออก ไม่อร่อยแล้วกินน้ำพริกกะปิอะน้ำพริกกะปิมันจะช่วยไปกลบ รสชาติตรงนั้นแล้วมันจะเหมือนกินแค่ไข่เจียวกับ ดอกไม้อะไรสักอย่างเฉย
ลูกรู้ป่ะ ดอกเนี้ย สามารถไปลวกน้ำทิ้งก่อน คั้นน้ำแล้วก็มาใส่ทำไข่เจียวแบบนี้ได้ กลิ่นมันก็จะลดลงมากเลยนะ ถ้าเอาไปลวกนะ
ๆอืม
กลิ่นแทบหายหมดเลยอ่ะ
อืมน่าจะอร่อยกว่านะ ว่ามันทำยังแรงอยู่แต่ไม่มากเพราะเหมือนผ่านการทอด ไม่แย่ไม่แย่ค่ะไม่แย่ Assaggia, babbo. Ho frittato con questo.
ลูก
Ci sta benissimo, non si sente più i fiori da casa.
Sì, ci credo, ci credo, ma io.
กินอะไรเนี่ย
ชิมชิม
มี เพียบเลยนะ
ต้องไปตักตรงนู้นไง
นู่นก็ชิมตรงเนี้ย
โอ้ยอยากชิมแล้ว
แซ่บอะ
ชอบแซ่บๆชอบ
ไม่ไหวแล้วไปหยิบทิชชู่ก่อน
È piccante anche.
หมูยอดิ
มีคุณผู้ชมเข้ามาเม้นบอกว่าอยากให้พี่ทำคลิปกินพริก100 เม็ดตำส้มตำกินพริก100 เม็ดโชว์ โอ้20 เม็ดนี่ปากก็แบบนี้แล้วมั้ง100 เม็ดเลยเหรอ
ใส่ส้มตำอาจจะไม่ได้แต่กับกะเพราได้นะ ชอบ
ต้องทำกระทะเต็มกระทะนั้นแจกทั้งหมู่บ้านอ่ะพริก100 เม็ด
È piccante ma è buono, eh.
เฮ้ย Mi garbano i peperoncini.
Mangia se tu lo vuoi, eh. Io ho
เยอะแยะแม่ใส่เยอะ
mangiato un'ora.
งั้นเดี๋ยวไป
E pizzicano, amore.
อร่อย อ่ะ
Sì, lo so, già.
Mm. <laughs>
โอ้ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
Pigliati la ciccia.
กินไปน้ำมูกย้อยไปจริง
È come il burro.
ชิจ้า
Quella.
ชิจ้าชิ
È morbidissimo.
หนูชอบพริกแบบเนี้ยที่ใส่แบบแกงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ลูกโดด
อืมชอบ
ระเบิด ชิมยังน้ำแกง
ไม่ยัง อ๋ออันนี้อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมชอบป่ะ นะ
No, è buono, è buono.
หวานเห็น น้ำปลาร้าขวดพี่ไม้ป่ะ ที่แม่ซื้อมามันหมดแล้วใช่ป่ะ
อืม
ก็ต้มน้ำปลาร้าของตัวเองลงไป ใส่หมดขวดอ่ะ
เป็นไง อ๋อโอ้ฮะ
อืม
มันขวด
เออคือปากแม่คันยุบยิบเลยเวลาแม่กินอ่ะ
ถามจริง
จริงมันแซ่บใส่ไปเถอะ
È un bel piatto questo qui, guarda. È un bel piattino, mi garba.
อร่อยนะ
Sì, mi garba, perché non è dolce, è buono.
Tu sai, ho messo anche lo zucchero, eh.
Ma non si sente però.
Sì,
Smorza un pochino, però è buono.
sì, sì. Ho messo in quantità giusta.
Mm, è perfetto.
E lo zucchero di canna si sente meno dolce di quello bianco.
Sì, è vero. No, è proprio il bilanciato perfetto.
Beh, perché sono brava,
È vero.
so cucinare, è così, ho talento.
No.
เก่งมากนี่เลยค่ะแม่
Modestino.
เฮ้ยมันก็น่ายกย่องจริงนะ คือแบบเราก็แอบแบบหลงตัวเองนิดนึงอ่ะ คือเราทำกับข้าวไม่ใส่ผงชูรสแต่มันก็อร่อย
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช้ใจ
ไม่
เอาใจอะ
ซอส ผงชูรส น้ำมันหอย
เอามีน้ำปลาร้าด้วยใส่น้ำปลาร้าด้วย
น้ำปลาร้าปกติซื้อมาคิดเหรอว่าเขาไม่ใส่เอาต้มเองเถอะ กะปิคิดเหรอเขาไม่ใส่ผงชูรสชิมดูรู้เลยนะของใส่ผงชูรสเนี่ย มันจะมีรสที่แบบว่า
โดนนัวรสอูมามิ
อะไรสักอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากอูมามิธรรมชาติที่มันมีพอดีใช่ป่ะเหมือนเกินนะใช่ไหม
ว่าแม่ทำอาหารอร่อยกว่าร้านอาหารอีกนะ
อันนี้แม่รู้อันนี้แม่ก็รู้
Qui c'è da ripigliarci anche il riso dopo. C'è da ripigliare anche il riso.
แต่อ้วนข้าวอยู่ครึ่งจานเลย ไม่อยากชิมเหรอ
Mio Mm.
อันนี้อร่อยด้วย
No, no, giù. Ti voglio far contenta, forza. Ah,
อันนี้ด้วย Non va bene solo quello. Si sente sì, perché hai preso troppo poco น้ำพริก
no, però non ci fido io.
พี่มิกไม่ชอบกิน เลย
E neanche a questo lampetto.
พี่มิกไม่ชอบกะปิไม่ชอบดอกแครฝรั่ง แต่กะปิเวลาไปทำอาหารอย่างแกงหรือผัดพริกอะไรเงี้ยชอบนะผัดเผ็ดใต้อะ แต่ถ้าได้กลิ่นแบบกะปิเพียวๆหรือน้ำพริกกะปิเงี้ยเขาไม่เอาเลยอะ
Oh, amore, ma lo sai?
เอาข้าวอีกปะ
Allora, ma lo sai, mi garba quasi quanto il curry rosso, il bambù, questo qui.
จริงเหรอ
Sì, bada, perché è bilanciato bene.
Prima ti piaceva poco, davvero, quando ho iniziato a mangiare.
Sì, ma però, sì, ma non è troppo dolce, non stucca, è bilanciato benissimo, amore, è buono,
โอ้โหต้องถ่ายไว้เป็น ประวัติศาสตร์เลยนะ
ti è venuto perfetto.
เมื่อก่อนนะต้มปลาร้าหน่อไม้พี่มิกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ พอกินไปสักพักหนึ่งแกบอกอร่อยขึ้นมาเพราะว่า ใส่กะทิไม่มากนะคะแล้วก็น้ำตาลไม่มากแล้วก็ใส่ปลาร้าเยอะ <laughs> แบบที่เขาชอบ
Tu ne si ricorda il riso di
เอาข้าวอีกใช่ไหม Vuoi ancora riso?
Eh, perché?
Oh, guarda, guarda, c'è la fignola. Va.
Eh?
Quando ho sentito babbo vuole ancora riso, subito.
Non mi piace, amore, ma pochino, eh.
เอาได้ปะ ฮะเอาได้ปะ
ฮะ ฮะ
เอาได้ปะ
ไม่ไม่
จะได้ไปบริการตรงนู้นด้วย
ไม่ไม่แม่ไม่เอาเอา
<laughs> È vivo?